แหนงสวยๆอวบๆจ้ะพี่น้อง แต่แหนงอวบเด้อจ้ะพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล ในเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้ะพี่น้องสุขสุขคนนะจ๊ะเนาะ เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สาวรุ่งพามาฮักแหนงหน่อไม้ได้จ้ะพี่น้อง อยู่บ้านน้องสาวจ้ะ มีแต่แหนงอวบงามๆด้วยจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้า เบิ่งจ้ะ น้องสาวตัดแต่งไว้เนาะจ้ะเนาะ ข้างทับพูกกันยังด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จ้าข้างนี่ก็สวยจ้ะพี่น้อง มีแต่แหนงพอดีแกงเลยจ้ะ สวยๆงามๆจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหักก่อนด้วยจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องทางนี้ก็หลายด้วยจ้ะ แหนงสวยๆจ้าพี่น้องจ้ะแหนงอวบเลยจ้ะ น้อยกันเนาะตัวนี้ อันน้อยค่ะก็สิหักถิ่มเลยจ้ะพี่น้องตัดแต่งไปในโตจ้ะ อันน้อยทิ่มเนาะ วางแบบบนหัก เห็นบ่น้องเนย
เห็นจ้ะ
นี่ขึ้นบน ต้องต้องหักไว้เนาะ ถ้ามาลง
เอาเลย
ต่อผ้ามา
เอา
สั่นเอาไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยเอา ไป แมงสวยสวยอบปจ้ะพี่น้อง มีแต่แหนงอวบเด้อจ้ะพี่น้องพนะปาดจ้ะ แหนงน้อยก็หักทิ่มเด้อจ้ะ เนี่ยเนาะ นี่พอดีแกงบ่ต้องทุบเลยจ้ะพี่น้องรุ่นเนี่ย สวยบ่ลูก
สวยจ้า
สวยบ่
มีแต่แหนงอวบๆด้วยจ้า
อ๋อ หักทิ่มหมดเลย บางแหนงนี่นะแหนงบักใหญ่เลยจ้ะแหนงเนี่ย พูดเทิงๆพุ่นนะ เทิงๆพุ่น ได้ยัง <laughs> ต้นมันไม่สูงแล้วเฮาเตี้ยป่ะนี่ โอ้ย
ไม่ดีตาเฉยเลย อ่ะ
มา ตะพี่หรอ มาพี่มาตะพี่ แม่นลืมกดบ่น้องเตี้ย ฮะ นี่ แม่นลืมกดบ่
นี่แหละ บ่ดอก
ปะ แบบสำนี้จงไว้ก็ได้จ้ะพี่น้องยังสั่นอยู่เนาะตรงนี้เนาะ
จ้า
เอาตัวยาว หลายอยู่เด้จ้ะพี่น้อง แม่ก็อวบงามจ้ะ เนาะตรงนี้เนาะอันน้อยเขาก็บ่เอาจ้า
จ้า
โอ้เจ๊ว่า ไปเอาพุ่นลูก มันเป็นแหนงสวยๆพี่น้องแหนงพอดีแกงเลย
มีแต่แหนงอวบๆด้วยจ้าวังนี้
แหนงพอดีแกงเลย คุณยังทนยังได้ปะ ได้ตั้งหลายพี่น้องจ้ะ ไปไปปอกกันไปดิ แป้งเนาะ ได้ตั้งหลายที่จะพี่น้องแหนงหน่อไม้ เดี๋ยวมีดซะนี่บ่เข้าเลย อืมหักซ้ำ รุ่นนี้บ่ต้องทุบเลยจ้ะพี่น้อง น้องน้องนี่เนาะแกงแซ่บๆเลยนะรุ่นนี้เนาะลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ารุ่นใหญ่จังหน่อยรุ่นนี้สิทุบเลยจ้ะ รุ่นนี้ทุบรุ่นนี้ทุบ แต่รุ่นนั้นนี่ เนี่ยปอกแกงเลยจ้ะ จ้ามันยังกระดอกเอ้ยเอ้ย เห็นผ้าอยู่แล้วเห็นมืออยู่บ่ไปนั่งพวกก็ได้แต่ไป
อุ้ย
กินใหญ่เลย ไปตะลุงกับป้ามันก็พอบ้อมอื่น เอาไปไม่ได้ไป
พอแล้วพี่น้องปอกหมดแล้วเด้อจ้า มันจะแนง พอดีแกงแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อันรุ่นนี้กะสิบทุบเด้อจ้ะ แกงเป็นเป็นแหนงเป็นแหนงไปนี่แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ทุบอันนี้ต้องทุบจ้ะ พอเป็นใหญ่เนาะแหนงใหญ่นะจ้ะ อืมสวยๆละลายได้นะจ้ะ หมอบักใหญ่จ้ะพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง